ทาน sukiyaki ค่ะ วันนี้ทำ sukiyaki ให้ลูกสาวนะคะ ทานสุกี้ด้วยกันนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะ ต้มหมูต้มไข่ ต้มผัก น้ำสุกี้ราดง่ายๆเลยนะจ๊ะ กินง่ายอยู่ง่าย เมนูง่ายๆ เมนูเด็ด เคล็ดไม่ลับ อร่อยทุกเมนูจ้ะ ป้า BamTourKinTiew ก็พากินผักนะคะ ผักไร้สารนะคะ เป็นผักของดอยคำนะคะ โครงการหลวงดอยคำนะคะ ผักไร้สารจ้า อร่อยอร่อยจ้า ทานด้วยกันนะคะ ต้มสุกี้จ้ะ ใส่ลูกชิ้นใส่ไข่นะคะ หมูรีดน้ำมันนะคะ จบเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ง่ายๆสไตล์ป้าแบม อร่อยมากค่ะ ทานแล้วมีวิตามินนะคะ ทานแล้วมีวิตามินจ้า นะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ sukiyaki นะคะ แสนอร่อยเหาะ มากด้วยคุณค่าคุณประโยชน์ทางโภชนาอาหาร ครบ 5 หมู่นะคะ เราก็มาดูเรียบร้อยแล้วนะคะ รีดน้ำมันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวางหน้านะคะ รีดน้ำมันออกแล้วนะคะ รีดน้ำมันนะคะ เป็นหมูกรอบแล้วนะคะเนี่ย หมูกรอบแล้วนะคะ ลูกสาวชอบทานนะคะ เราก็จะทำการปิดไฟตักเสิร์ฟนะคะ ทำการตักเสิร์ฟเลยนะคะ sukiyaki ให้ลูกสาวค่ะ นะคะ ทาน sukiyaki กันนะคะ อร่อยอร่อยจ้า คุณค่าโภชนาอาหารเยอะมากเลยนะคะ ทั้งไข่ทั้งผักนะคะ ทั้งไข่ทั้งผักนะคะ ดูดูจ้านะคะ มากด้วยโภชนาอาหาร คุณค่าโภชนาอาหารเยอะมากเลยนะคะ ครบห้าหมู่นะคะ นี่ก็รับรองอร่อยค่ะ อร่อยมากเลยจ้ะ ทานด้วยกันนะคะ แล้วก็จะคีบหมูนะคะ วางบนอันนี้เลยนะคะ คีบหมูจ้ะ คีบหมู คีบหมูใส่เลยจ้า หมูกรอบนะคะ ทานหมูกรอบ น่าทานไหมคะ นะคะ นะคะ หมูกรอบจ้ะ หมูกรอบ นี่นะคะ เราก็ได้ sukiyaki แสนอร่อยเหาะนะคะ เมนูเด็ดป้าแบมนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ จะทำการใส่สุกี้ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งนะคะ รสเผ็ดจัดจ้านนะคะ เราก็จะทำการใส่น้ำจิ้มสุกี้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องเขาไม่ค่อยทานเผ็ดนะคะ A little bit นะคะ A little bit โอเคนะคะ ตามนี้นะคะ พอสมควรแก่เวลานะคะ อร่อยอร่อยนะคะ น่าทานไหมคะ ทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อย sukiyaki ป้าแบมนะคะ สุกี้น้ำอร่อยมากเลยจ้ะ ทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้า BamTourKinTiew นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของป้าแบมนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ จ้า น้องตะวันก็จะกินด้วย ร้องอีกแล้วนะจ๊ะ คนสวยของแม่ บ๊ายบาย See you the next clip video. See you every day at 3 p.m. and 9 p.m. Thank you. Bye bye.